ครับ สวัสดีเช้านี้พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เช้ามื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ <laughs> วันที่ 30 นะครับ ตุลาคม 2563 นะครับ ยามมื้อเช้านะครับ ออกมาไฮ่มานา <coughs> ก็มาเบิ่งข้าวเบิ่งหยังครับ ก็เห็นแล้วก็ โอ้ย เป็นตาเมื่อยหลายนะครับ เทื่อมันสิได้ก็มันแล้งมันหยังมา พอมันผ่านคำว่าแล้งมาแล้ว พายุก็เข้า เข้าซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ เป็นไปตามที่เห็นเลยครับ ข้าวก็ล้มระเนระนาดอยู่ ล้มบ่พอเด้ครับ มีน้ำท่วมอีก นั่นเห็นบ่ครับ นั่นน้ำโฮงขึ้นมา ได้ยินว่าฝนพายุสิมาอีกต่างหากนะครับ ก็เลย โอ้ คือเป็นจั่งซี้เกษตรกรเฮานะครับ ทีนี้ก็ผู้ลางคนเพิ่นได้เกี่ยวก่อนนะครับ กข 15 นี่เพิ่นก็เกี่ยวไปแล้ว เพิ่นก็ไปขายเลย ราคาข้าวก็ถูกอีกครับ โอ้ คือเป็นจั่งซี้เกษตรกรเฮานะครับ เฮ็ดนาก็ยากอยู่แล้วนะครับ ฝนพายุก็ลำบาก แล้วเวลาไปขายก็ข้าวถูกอีก ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ มันคืออิหยัง ถ้าเป็นแบบนี้นี่สงสัยเกษตรกรเฮานี่บ่ต้องเฮ็ดนาหลายๆดอกครับ เฮ็ดน้อยๆพอได้กินนะครับ ที่เหลือก็ไปปลูกอย่างอื่น ให้คนที่บ่ได้เฮ็ดนานี่รู้สึกถึงความลำบากแหน่นะครับ บางเทื่อนี่มันน่าเห็นใจเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะไอ้พ่อค้าที่เขารับซื้อข้าว บางเทื่อก็แบบ อู้ กดหลายครับ ความชื้นความหยังนี่ เวลาไปขายเกษตรกรบ่ฮู้ดอกครับ เขาก็บอกตามที่เขาว่านั่นแหละ เวลาไปขายได้หลายส่ำใด เฮาก็เอาแม่นบ่ครับ โอ้ แย่ๆๆครับ เห็นบ่ครับนี่กว่าสิได้นะครับ ก็ลำบาก เวลาสิลงไฮ่ลงนาก็ติดหนี้ติดสินเขา ธ.ก.ส. แหน่ ค่าปุ๋ยนั่นนู่นนี่แหน่ โอ้ หลายอย่างครับ กว่าสิได้มา ก็พามาเบิ่งความลำบากครับ มื้อนี้นี่ข้าวนาผมล้มหลายครับ แต่ละหม่องนี่เป็นจั่งใด ล้มแหน่บ่นะครับ พู้นแหละครับ ล้มกระจุยกระจายอยู่ คันคนเกี่ยวนี่บ่ได้เด้ครับ แบบนี้นี่หมดหลายกว่าไอ้รถเกี่ยวอีก ก็จำเป็นต้องใช้รถเกี่ยวอีกนั่นแหละนะครับ ถ้ามาเบิ่งกันนะครับ ก็คาดไว้ประมาณจักเดือนหน้าอีกประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ก็คือสิได้เกี่ยว เป็นแบบนี้เลยครับ ล้มกระจุยกระจายเลยนะครับ น้ำกำลังมาอีกนะครับ ฝนพายุเข้ามื้อสองมื้อที่ผ่านมานี่ น้ำกำลังมาแฮงนะครับ ตามที่เห็น ก็ใส่โต่งใส่หยังก็พอได้กินคือเก่าแหละครับ วิถีชีวิตอีสานบ้านผมก็เป็นจั่งซี้ ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ สวัสดียามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนครับ นี่เป็นจั่งซี้ครับผม โอเคเนาะครับเนาะ มาเบิ่งข้าวล้ม เบิ่งแล้วเป็นตาเมื่อยนะครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับ สวัสดีครับ